ได้ทุกคำ
กำได้ทุกคำ
เฮ้ยหลอดไฟ
ไลฟอร์ด
ไมโครโฟน
มอนโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไปพังหม้อ
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็น
กาดำ
กำดา
กาขาว
กาวคา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากินขี้หมู
กูกินขี้หมา
เคยไหม
เคย
รสชาติยังไง
ปลาแรมปลาแรม
ขายก็ตัว
หัวก็ตาย
ขายก็ตาม
หางก็ตาย
ขายก็ตี
อยู่ใกล้ๆหางก็ตาย
อะไรอ่ะ
สีก็ตาย
เดี๋ยวนะ ฮัลโหล
เฮ้ยน้องเคลียร์มันจบตรงนี้ไม่ต้องอ้างนายอ้างเรื่องมันไม่ได้ใหญ่โต
ป้อมเหรอ อยู่ที่ไหนเนี่ย
ดีมากพี่
สภาเหรอ
เลิศ
ป้อมไหนอะ
ป้อมอัศนี นัดกันไปปลูกป่า
อ๋อเหรอ ตกใจ นึกว่าป้อมนั้น
ฮัลโหล ช้อนเหรอ
โอ้โห
อยู่ไหนอะก็โดนจับมาดิจอดในที่ห้ามจอดล็อกล้อกูเลย
ช้อนไหนวะ
ช้อนเคนเนดี
มีแต่จอห์นเคนเนดี
แฟรงก์เฟิร์ตทักทายเพื่อน
ครับ สวัสดีคุณพ่อ
ไม่จำใครมาเนี่ย มึงแต่งงานใครอะ
มึงได้นอนหรือยังเนี่ย ฮะ พอดีพ่อคุณเนี่ยสนิทกับพ่อผม มีให้รู้จักฮะ ครับ มีอะไรอยาก ติดต่อกันเลย
รู้จักกันไว้รู้จักกันไว้คนรวยทั้งนั้นแหละ
สวัสดีครับพี่แจ๊คพี่จะรังเกียจไหมถ้าเกิดผมแบบอยากมาเข้าแก๊งพี่ๆอะไรเงี้ย เอางี้ อยากอยู่แก๊งพี่จริงๆนะ
อยากจริงๆครับพี่แจ๊ด
นิดเดียว ดมตดพี่ได้ไหม แค่แบบ1 2 3พอพี่กำมาแล้ว แค่นี้พอถ้าเกิดพี่ตดได้ ผมขอดมตดนะเอานะ โอ้โห พี่ตา อยู่กับเราไม่ได้หรอกฮะอยู่กับเราไม่ได้แน่ใช่ อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่อยู่ไม่ได้แค่ในนี้ชีวิตจริงเราก็ไม่ได้อยู่กันได้